ผมจะปล่อยตอนสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยช่วยปั่นเทรนอะไรพวกนี้ให้หน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวเรื่องแท็กกับ เวลาปั่นปั่นเทรนนี่เดี๋ยวน่าจะต้องรอ Twitter ของ Cutie Pie นะครับผม อืม ตอนนี้ แปดพันห้าร้อย คนแล้ว ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ให้ช่วยปั่นหน่อยนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้กำลัง หาคอมเมนต์อ่าน วันนี้ค้างไหมครับทุกคนอยากรู้ อืมอืม เอ้ยตอนนี้คือไม่เห็นคอมเมนต์อีกแล้ว <laughs> ทำไงดี เอ่อไม่เห็นคอมเมนต์อะ โมยิมไปไหนคะ โมยิมไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันครับผม อืมวันนี้ทุกคนทำอะไรตอนนี้ทุกคนทำอะไรอยู่ครับ อืม ลูกสะใภ้มีอยู่ใส เดี๋ยวก็เจอกันครับผม ก็ จริงๆก็อยาก อยากให้ทุกคนช่วยกันปั่นเพลงเพลงผมหน่อยนะครับเวลา สี่ทุ่มวันนี้นะครับที่ Channel แมนดี Channel นะครับผมก็ช่วยกันปั่นหน่อยนะ มาฮาวกิตะ แล้วก็ใครที่ไปงาน ไปงาน บี ทู เอส พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับผมที่สาขาพระรามเก้านะครับตอน สิบเอ็ดโมงก็ใครไปก็เจอกันนะครับ อืม พรุ่งนี้ก็ จบแล้วพรุ่งนี้นี่เฮียจบแล้ว เดี๋ยวอาจจะ อยู่อีกห้านาทีนะครับเพราะว่าต้องไปทำอย่างอื่นต่อ อืม เรา ไม่รู้จะคุยอะไรดี อืม ชวนคุยได้ไหม ไม่รู้คุยอะไร อืมตอนนี้ขอไล่อ่านคอมเมนต์ก่อน เด็กตจวเศร้ามาก จริงๆคนอยู่ต่างจังหวัดสามารถดูดูแบบมันเรียกว่าอะไรอะแบบ ออนไลน์ได้นะครับทุกคนก็ สามารถซื้อบัตรดูออนไลน์ได้นะครับผม ก็ อาจจะอยู่ถึงประมาณ สองทุ่มยี่สิบห้าแล้วกันเดี๋ยวไปละ ก็แวะมาบอกทุกคนว่าวัน วันนี้ช่วยกันปั่นหน่อยนะครับผม อืม ว่าเดี๋ยวต้องไป ซ้อม โชว์นิดหน่อย อืมอืมอืม อืม บัตรไม่ได้เลยเศร้ามากไม่ต้องเศร้านะครับเดี๋ยว ต้องมีโอกาสได้เจอกันแน่นอน ติวเตอร์มาอยุธยาบ้าง จริงๆอยากไปนะผมอยากไปทำบุญอยุธยา รอปั่นแล้วใช่อีกไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วทุกคนอีกชั่วโมงนิดๆ อืม ติวเตอร์ที่แปลว่าน่ารัก และก็แปลว่าหล่อ ทีเซอร์น่ารักมากเลยค่ะ เย้ เดี๋ยวรอเพลงเต็มผมก็ยัง เอ็ม วี เต็มผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ทุกคนได้ยินไหมอะ เหมือนทุกคนไม่ได้ยินเลย ต้องอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า อืมไม่อยากให้จบเลยไม่อยากให้จบเหมือนกันครับ เตอร์อ่านคอมเมนต์เราหน่อยได้ไหมคะได้ครับผม อืม อยากรู้ว่าพรุ่งนี้มีใครมาเจอกันบ้างครับผมทั้งงาน บี ทู เอส กับงาน งานนิ่งเฮียตอนจบ มีคนมาเยอะไหมเอ่ย อืมอืม อืม ช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะ ช่วงนี้ทำงาน เมื่อวานก็ ไปถ่ายงานมา ทั้งแบบทั้งวันเลย ใครมา อืม พี่ติวเตอร์ทานอะไรเข้าไปคะทำไมหล่อจัง ทานข้าวครับผมวันนี้ อีกสามนาทีครับทุกคนคุยกันได้นะ อืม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  อืม spoil ได้ไหมคะไม่ได้ ต้องดูเองนะครับทุกคน อยากดูซีรีส์ ที่ที่ติวเตอร์กับมุยิมเล่นเป็นคู่หลักบ้างพอจะมีโอกาสไหมคะ นั่นสิก็ต้อง รอโอกาสนะครับทุกคน อีกสองนาทีเดี๋ยวไปแล้ว ทุกคนอืม Hi we are from Philippines. Hi Philippines fans. อืม พี่เบมสวัสดีครับไม่ได้เจอกันเลยนะช่วงนี้ ไม่เจอกันเลยนะฮะ คิดถึงนะแต่ไม่ได้แสดงออกจริงหรือเปล่า
สวัสดี คิดถึงนะแต่ไม่
สวัสดีฮะพี่เบมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ร้านอาหารกำลังกินข้าวแบบน่ารักน่ารักอยู่
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวอีกนาทีเดียวลงละ
นะหนึ่งนาทีก็พอแล้ว
โอเค
คิดถึงนะแต่ไม่แสดงออก
ไม่เจอเลยนะช่วงนี้
อะไรนะ
ไม่เจอเลยนะช่วงนี้
เธอแหละไม่มาเจอฉัน ฉันอยากเจอเธอตลอด
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
พรุ่งนี้เธอเจอฉันแน่
อ่าพรุ่งนี้
บายไปพักผ่อนเจอกัน
เจอกัน โอเคผมก็จะลงละเดี๋ยวไป ไปอันนั้นต่อไป
โอเครู้ไม่ต้องบอกว่าอะไรทำอะไร
โอเคครับผม
บายบายครับ
โอเคบ๊ายบายครับผม โอเคทุกคนผมจะลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวใครไปเจอกันพรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับทั้งงาน บี ทู เอส กับงาน Final นิ่งเฮียเลยนิ่งเฮีย Final นั่นแหละครับผมก็ บ๊ายบายนะครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายพี่เวมบ๊ายบาย ลงละบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย